รัฐบาลเอาเท้าความการแถลงการก่อนพี่ก้อง เขาจะได้รู้เดี๋ยวเราจะเรียงลำดับเนี่ยเรียงลำดับไหลจนไปถึงปราสาทตาเมืองธมเลย เรียงลำดับไหลค่อยๆไปด้วยกันนะคะไล่มันไปเหอะพี่ปองก็ไล่อยู่นี่ไง ทุกวันที่มาทำงานเนี่ยไล่อยู่นี่ไง ไปเลี้ยงลูกเถอะค่ะพี่ปองบอก พี่ปองไปเลี้ยงลูกนะอ๋อให้อุ้งอิงไปเลี้ยงลูกอ๋อก็เขียนไปเลี้ยงลูกเถอะค่ะพี่ปอง
หมายถึงนายกไปเลี้ยงลูก พี่ปองอันนี้ต้องเลี้ยงลูกน้องอยู่ <laughs> เยอะ
กินเยอะด้วยนะ แม่จะหมดตังค์แล้วลูกเอ้ยสนน นาง12ของมารดา รัฐบาลขอยืนยันนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยรัฐบาลเนี่ยตระหนักถึงความสำคัญสูงสุดขีดเส้นเลยนะ ในการปกป้องอธิปไตยและคุ้มครองบูรณภาพของดินแดนไทยอย่างเต็มที่โดยยึดหลักการในการแก้ปัญหาความขัดแย้งด้วยสันติวิธีขีดเส้นนะคะ และสอดคล้องกับความตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศและยึดมั่นในหลักมนุษยธรรมขีดเส้นค่ะ โดยจุดเริ่มต้นของสถานการณ์นี้ เกิดขึ้นเมื่อ 28 พฤษภาคม 68 ขณะที่กองกำลังฝ่ายไทยลาดตระเวนตามปกติในพื้นที่ฝ่ายไทยซึ่งเป็นแนวที่ถือปฏิบัติเสมอมาแต่ได้เกิดเหตุการณ์ปะทะกันในช่วงเวลาสั้นๆระหว่างกองกำลังไทยและกัมพูชาที่บริเวณช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีสถานการณ์จากการปะทะดังกล่าวทำให้กองกำลังไทยจำเป็นต้องป้องกันตัวและปกป้องพื้นที่อธิปไตยของไทยเป็นการดำเนินการตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ ภายหลังจากเกิดเหตุการณ์รัฐบาลทั้งสองฝ่ายหารือกันอย่างใกล้ชิดในทุกระดับขีดเส้น รวมถึงนายกรัฐมนตรีทั้งสองฝ่ายขีดเส้นก็ได้มีการพูดคุยกันด้วยความห่วงใยในสถานการณ์ขีดเส้นคำว่าห่วงใย ผลจากการพูดคุยกันรัฐบาลทั้งสองฝ่ายเห็นตรงกันว่าจะร่วมมือกันทำให้สถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติอันนี้ขีดยาวเลยผลจากการพูดคุยกันของรัฐบาลสองฝ่ายเห็นตรงกันว่าจะร่วมมือกันทำให้สถานการณ์กลับสู่ปกติและไม่ลุกลามบานปลายและเห็นพร้อมที่จะใช้กลไกทวิภาคีต่างๆที่มีอยู่ในการแก้ไขปัญหาซึ่งหนึ่งในนั้นคือกลไก JBC ตามที่ผบ.ทบ.ของสองฝ่ายหารือกันไว้เมื่อ 29 พฤษภาคม 68 1 วันถัดมา ส่วนประเด็นที่ได้รับการสอบถามเกี่ยวกับท่าทีของฝ่ายกัมพูชาที่อาจประสงค์จะใช้กลไกทางศาลหรือฝ่ายที่ 3 จะมาพิจารณาเรื่องนี้นั้นขอเรียนว่าประเทศไทยในฐานะเพื่อนบ้านของกัมพูชามีความมุ่งมั่นที่จะแก้ไขประเด็นปัญหาระหว่างกันโดยสันติวิธีบนพื้นฐานของกฎหมายระหว่างประเทศสนธิสัญญาและความตกลงต่างๆเช่น MOU 2543 และข้อมูลหลักฐานต่างๆรวมถึงภาพถ่ายดาวเทียมและไทยพร้อมที่จะเจรจากับฝ่ายกัมพูชาผ่านกลไกระดับทวิภาคีที่มีอยู่ระหว่างกันเช่นเดียวกัน JBC คือการประชุมคณะกรรมการเขตแดนร่วมซึ่งเป็นกลไกทางเทคนิคจัดตั้งขึ้นใน MOU 2543 เพื่อหารือเรื่องการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทวิภาคีนั้นซึ่งขณะนี้ฝ่ายกัมพูชาได้ตอบรับตามคำขอของฝ่ายไทยที่จะจัดขึ้นในเวลาที่ฝ่ายกัมพูชาเป็นเจ้าภาพในวันที่ 14 มิถุนายน 68 ที่กัมพูชา CBC คือคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชา ซึ่งเป็นกลไกระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และ RBC คณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค ซึ่งเป็นกลไกระดับแม่ทัพภาค ซึ่งทั้ง GBC และ RBC ก็มีหน้าที่หลักในการดูแลสถานการณ์ชายแดนให้สงบเรียบร้อย ก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยรัฐบาลสองฝ่ายยังเห็นพ้องต้องกันที่ให้ความสำคัญกับการสื่อสารกับประชาชนขีดเส้น เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดระหว่างประชาชนสองประเทศขีดเส้น รัฐบาลขอยืนยันว่ายืนยันแล้วนะ รัฐบาลขอยืนยันว่า ปัจจุบันสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ทั่วไปมีความสงบเรียบร้อย มึงขีด10เส้น ขีด10เส้น
เออ
รัฐบาลขอให้พี่น้องประชาชนมีความมั่นใจว่าทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการอย่างเต็มที่ตามขั้นตอนในการปกป้องอธิปไตยของไทย และรักษาสิทธิทางกฎหมายของไทยอย่างครบถ้วน และเชื่อมั่นว่าไทยและกัมพูชาจะสามารถแก้ไขปัญหาร่วมกันได้ บนพื้นฐานของการเป็นเพื่อนบ้านที่ดี ขีดไป20เส้น
เขียนแถลงการเสร็จแล้วก็กราบด้วยนะ เออ
เพื่อความปลอดภัยและสวัสดิภาพของพี่น้องบริเวณชายแดนรวมถึงความเป็นครอบครัวของสมาชิกอาเซียนด้วย
เออ อืม
เอาละกราบ3 ครั้ง
กราบสามครั้ง
ก่อนที่จะออกมาแถลงต้องมีปอบเพียงด้วย
เออ เออ
อย่าโกรธฉันนะ ฉันจะเป็นต้องทำเพราะว่าแนวหน้าออนไลน์นี่มันแบบขย้ำขย้ำฉันขมั่มฉันถล่มฉัน
คือเธอบอกว่าจำเป็นต้องทำเนี่ยนะ เหตุเกิดเมื่อวันที่28
28ค่ะ
วันนี้วันที่4
4ค่ะ
อ่า จะทำอะไรอยู่อ่ะ
บ้าบอ
เออ
28 29 30 31อุ้ยได้มี31 วันด้วย
มี31 วันไม่ใช่มี 29 วันนะ
นะแล้วก็ 1 2 3 4อุ้ย8วันแล้ว
8วัน
บ้าจริง
เออบ้าจริงเขา
เล็บลอกหมดแล้วต้องไปร้านเล็บแล้ว8 วัน
จันทร์อังคารก็วันหยุดไงก็เลยไม่ได้ทำงานไง
โอ้โห
เข้าทำเนียบไม่ได้คอมพิวเตอร์เปิดไม่ได้อีก
โอ
เลยเขียนแถลง้การไม่ได้
เคยไถนาไหม
เออ <laughs> เออ
<laughs> หรือเคยเห็นเราไถนาไหม
เออ ใช่ไหม
อะไรแต่ต้องเรียกว่าอะไรนะคะ